สวัสดีค่ะพี่น้อง พามาอัปเดตเงาะสีทอง ประมาณเดือนกรกฎา 10 กว่านี่ล่ะพี่น้อง สิเก็บเงาะรุ่นแรก เนี่ยรุ่นแรกค่ะพี่น้อง อันเหลืองกับเหลือง เนี่ย อันแดงกับแดง เนี่ย แต่ว่าสิรอดแมงพีได้ส่ำใดเนี่ย บ่ทันได้พองเต็มที่ นี่ ต้องรอให้พองเต็มที่จึงสิเก็บได้ เนี่ย หน่วยที่ถืกแมงพีเจาะ เจาะขวนมันก็สิแบบนี้ เนี่ย ก็สิโลนพี่น้อง นี่ เนี่ยปัญหา นี่ก็เริ่มดำแล้วเด้นี่ นั่น เป็นแบบเนี้ย เป็นจุดจังซี้พี่น้อง เนี่ย จุดดำๆ จังซี้ โลนแท้แน่นอน บ่เหลือ นั่น พอแต่จับหลุดเลย เนี่ย ปัญหาใหญ่ของชาวสวน ที่มีสวนเงาะติดชายป่า ก็จะเจอแมงพี เนี่ย เขาถึงได้ฉีดยากันหนอน กันแมลงที่เจาะขั้ว เนี่ย พอจะจับมันก็หลุดป๊อกเลยพี่น้อง เพราะว่ามันดูดกินน้ำหวานไปแล้ว มันก็ฟอ ในน่ะก็ฟอ ที่นี่ก็หลุดเลยค่ะ นี่แหละคือปัญหาใหญ่ของชาวสวนเงาะ ปีนี้เงาะไม่เยอะ แต่ราคาก็ไม่ดีเท่าไหร่ ตอนนี้ส่งอยู่ที่ 25 บาท ประมาณวันที่ 15 16 กรกฎาค่ะพี่น้อง เก็บ